เป็นไงวะเชียว
ก็สบายดีอ่ะเพื่อน แม่งเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพว่ะ
ไปอยู่กรุงเทพโดนตะดิ
ก็โดนเติบแล้วเพื่อนเลยแม่งไปเรียนกรุงเทพรถก็ติดไม่รู้จะติดอะไรกันนักกันหนาเย็ดแม่ง
เป็นยังไงสาวกรุงเทพนี่งามบ่วะเชียว
โอ้ยอย่างนี้เลยเพื่อน แต่ละคนเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้น แต่ว่านะ เขาคงไม่ชอบหน้าตาแบบไทยบ้านแบบเราหรอกเขาชอบแบบเกาหลีเกาหลีซารังเฮโยซารังเฮโยอะไรก็ไม่รู้
จะเก็บเงินไว้ไปศัลยกรรมที่เกาหลีไปกรีดตาให้ตีไปทำเมโซนาใส จะฉีดผิวให้ขาวให้แดงให้โดนใจจะทำให้เธอละลายละลายต่อหน้าฉัน จะเก็บเงินไว้ไปสักคิ้วดึงหน้าไปฉีดคางไปกอดสิวไปเล้ากรามจะครองใจเธอให้ได้ จะวันนี้พรุ่งนี้หรือวันต่อไป จำไว้จะเป็นซุปตาในใจเธอ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการเกาหลีซารังเฮโย วันนี้เราจะมาถามความคิดเห็นเกี่ยวกับกระแสเกาหลีที่เข้ามาในเมืองไทยของชาวกัลยาณวัฒน์ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แบงค์ครับ
เจี๊ยบครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับเจี๊ยบ
โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ครับ
เอาแล้วเรามาทำไมครับ
เราจะมาสัมภาษณ์ความคิดเห็นกับเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการที่มีเทรนเกาหลีเนี่ยเข้ามาในประเทศไทย แล้ว เขาอ่ะรู้สึกยังไงบ้าง เขาชอบหรือไม่ยังไงไปติดตามชมกันนะครับ ครับขอสัมภาษณ์อะไรได้ไหมครับ
ว่าอะไรคะ
คิดยังไงกับ กระแสของเกาหลีที่เข้ามาในเมืองไทยตอนนี้บ้างครับ
กระแสของเกาหลี
ครับ
ส่วนตัวแล้วไม่ชอบนะคะไม่ชอบเกาหลีมากค่ะก็ถ้ามามากๆมันทำให้วัฒนธรรมไทยเปลี่ยนด้วยเด็กไทยก็
จริงครับจริงครับ
ติดกันค่ะประมาณนั้นค่ะเด็กไทยก็แบบจะรับวัฒนธรรมมากเกินไปจะลืมวัฒนธรรมไทยค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณคิดว่าผู้บ่าวไทยบ้านผู้บ่าวเกาหลีนี่คุณเลือกอะไรครับ
ผู้บ่าวเกาหลีค่ะ
คุณทำไมถึงเลือกผู้บ่าวเกาหลีครับ
ไม่ชอบผู้บ่าวในว่าไทยในว่าชอบกินเหล้าขาว
เอาละครับสารคามน้ำไม่ต้องใช่ไหมครับ
<laughs> ทิ้งน้อยอ่ะ
จริงน้อย
ครับขอสามคำครับ
น้อยจริงนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์อะไรได้ไหมครับ
อย่าลามปากฉันได้ค่ะ
คุณคิดยังไงสำหรับ กระแสเกาหลีที่เข้ามาในเมืองไทยตอนนี้ครับ
น่าเบื่อค่ะ เข้ามาหลายปีแล้วค่ะ
เพราะอะไรครับ
คือ อะไรก็แต่เกาหลีเกาหลีเขาไม่ดูอย่างอื่นเลยค่ะสำหรับดิฉันดิฉันไม่ชอบเกาหลีค่ะ
ผมชอบญี่ปุ่น
ดิฉันชอบไทย
ครับ แล้ว ผู้บ่าว ต้องถามว่าผู้บ่าวใช่ไหมครับระหว่างผู้บ่าวไทยบ้านกับผู้บ่าวเกาหลีชอบ อันไหนมากกว่ากันครับ
ถ้าไทยบ้านหล่อก็ชอบไทยบ้านเกาหลีเกาหลีชอบอยู่แล้วค่ะ
เอาเหรอครับ
เพราะว่ามันตีดีมันเลิศ
เอาตีไม่ใช่คนจีนเหรอครับ
ไม่ค่ะ เกาหลีด้วย เออ
ขอสามคำครับ
มันมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากรายการเกาหลีซารังเฮโยนะคะ ดิฉันแนนค่ะ
ผมอัดครับ
วันนี้นะคะ พวกเรามาสัมภาษณ์ชาวกัลยาณวัฒน์นะคะ ที่มีความรู้สึกเกี่ยวกับกระแส fever เกาหลีที่มาแรงในขณะนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆครับ ชื่ออะไรครับ
อีจินเอาบอลไปให้พี่
น้องมีความคิดยังไงกับกระแสเกาหลีที่เข้ามาในไทยครับ
ก็คือเกาหลีมันเป็นประเทศที่นำแฟชั่นค่ะก้าวหน้าก็เลยฮิตเกาหลีกันก็รักเกาหลีค่ะ
น้องล่ะครับ
หนูคิดว่ากระแสของเกาหลีใช่ไหมคะ ก็ดาราหล่อ ผู้ชาย ผู้ชายหล่อ
แล้วน้องคิดยังไงคะ ระหว่างหนุ่มเกาหลีกับหนุ่มไทยบ้านน้องจะเลือกใครระหว่าง
ก็หนุ่มเกาหลี
โอ้ย
น้องล่ะครับ
ไทยบ้านค่ะมันใกล้ตัวดี
ขอสามคำสำหรับหนุ่มไทยบ้านครับ
แม่ก็เจ๋ง
เต้นหมอลำ
หนูชอบเกาหลี
สี่คำนะครับเมื่อกี้ขอสามคำพอ
ชอบเกาหลีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี่นะคะเราอยู่บนอาคาร3ของโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ค่ะ
ซึ่งขณะนี้เวลาประมาณ 7:35 ซึ่งเป็นเวลาช่วงเช้าอยู่ ห้องแรกที่เราจะไปสัมภาษณ์คือห้องไหน ถ้าคุณพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อผมอยากทราบว่าคุณคิดยังไงกับกระแสเกาหลีที่เข้ามาในเมืองไทย
คิดว่ามันแรงมากค่ะถ้าเราอะไรมาเต้น cover อะไรเต้นทำไมแทนที่จะมาเต้นแบบรำวงเนี่ยกลับมาเต้นอย่างนี้ไม่เข้าใจค่ะ
แล้วระหว่างหนุ่มเกาหลีกับหนุ่มไทยบ้านคุณจะเลือกใครเพราะอะไรคะ
ได้หนุ่มไทยบ้านค่ะ เพราะว่าคิดว่าเราต้องอนุรักษ์ของบ้านเราค่ะ
ขอสามคำสำหรับหัวข้อในวันนี้ค่ะ
บ่าวไทยบ้าน
ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อนีน่าค่ะ
อยากแต่ทราบว่าคุณคิดยังไงกับกระแสเกาหลีที่เข้ามาในเมืองไทย
ค่ะกระแสเกาหลีก็เข้า มาแรงมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการแต่งตัวด้านการเต้นด้านการร้องเพลงและก็อีกหลาย ๆ อย่างทั้งการแต่งหน้าสไตล์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วระหว่างหนุ่มเกาหลีกับหนุ่มไทยบ้านคุณมีวิธีเลือกยังไงเพราะอะไร
ถ้าเลือกจริงๆนะคะก็ต้องเลือกเกาหลีสิคะก็หน้าหล่อ
ครับขอสามคำ
สามคำค่ะ
สามคำสำหรับเกาหลีเกาหลีแรงค่ะ
ครบครับ
เรามาอยู่ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนกัลยาณวัฒน์แล้วค่ะ
ครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อก๊อตครับ
อ๋อน้องคิดยังไงกับกระแสเกาหลีที่เข้ามาในเมืองไทยตอนนี้ครับ
กระแสเกาหลีก็ถือว่าสำหรับวัยรุ่นเนี่ยก็ถือว่า ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ถ้าสำหรับผมเอง สำหรับอินเทรนด์เกาหลีนะผมก็ ไม่ถึงขั้นว่าสนใจมากแต่ว่าผมก็ชอบสาวเกาหลีบ้างนะครับบางทีดูละครหรือดูฟังเพลงไม่ฟังภาษาไม่รู้เรื่องครับแต่ว่าดูผู้หญิงครับผู้หญิงก็หน้าตาดีน่ารักดี
แล้วระหว่างสาวเกาหลีกับสาวไทยบ้านคุณจะเลือกอะไรคะเพราะอะไร
โอ้มันก็เลือกยากนะครับทั้งสาวไทยหรือสาวเกาหลีแต่ถามว่าเลือกใครดีน่าจะเลือกสาวไทยบ้านดีกว่าครับ เพราะว่าบางทีสาวเกาหลีเราก็ไม่รู้ว่าวัฒนธรรมของเขาน่ะเป็นยังไงเพราะว่าอีกอย่างเราเป็นคนไทย เราควรเลือกของคนไทยดีกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งแล้วก็เรื่องการใช้ภาษาด้วยบางที สาวคนนั้นน่ะเขาอาจจะใช้ภาษาไม่รู้เรื่องกับเราอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นไทยบ้านเราอย่างน้อยเราก็รู้จักกันเรา พูดอะไรด้วยกัน
ขอสามคำสำหรับหัวข้อในวันนี้ค่ะ
สามคำใช่ไหมครับ ชอบสาวไทย
ค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่หน้าห้องสภานักเรียนแล้วค่ะ เราจะมาถามสภานักเรียนกันนะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับกระแสเกาหลีในขณะนี้ค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ
เก็บกับเจ้าเด้อ
ของนี่ของก็ตัวห้องนี่
บอกของอำนวยการ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ห้องสภานักเรียนแล้วค่ะ
เนื้อตัวเด้อ
เอออ่ะ
นะคะ ชื่ออะไรคะชื่อเดียค่ะแล้วคุณคิดยังไงคะกับกระแสเกาหลีที่เข้ามาในขณะนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นกระแสที่ดีเพราะก็ตามนิยมนะแต่เราก็ชอบดูซีรีส์เกาหลีมันก็น่าจะติด
แล้วระหว่างหนุ่มเกาหลีกับหนุ่มไทยบ้านเนี่ยค่ะคุณมีวิธีเลือกยังไงคะแล้วว่าเพราะอะไร
โอ้บ้านเราก็ไม่ได้อยู่ไทยบ้านเราก็เลยไม่ชอบอยู่ไทยบ้านเราก็ชอบเกาหลีอยู่แล้วเพราะเราก็ดูซีรีส์เกาหลีเลยเขาก็หน้าตาดีเราก็ต้องชอบเกาหลี
ค่ะขอสามคำสำหรับหัวข้อในวันนี้ค่ะ
ความรัก ก็เกาหลีเลิศ
ค่ะถูกค่ะ
มีไหมครับ
น้องชอบเกาหลี น้องชอบเกาหลีไอ้ไม่เกาหลีคนดีก็เลยเปลี่ยนไป ผู้บ่าวหน้าหานหมอลำไม่โดนใจ น้องบอกเห็นหน้าอายแล้วอยากไหลตาย รับไม่ได้จิโกไทยบ้านเดาเดา 오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까? 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 옵.
ย่างได้แต่ยืนแนมทางเมื่อน้องขึ้นรถเขาไป น้องชอบเกาหลี น้องชอบเกาหลีไอ้ไม่เกาหลีคนดีก็เลยเปลี่ยนไป ผู้บ่าวหน้าหานหมอลำไม่โดนใจ น้องบอกเห็นหน้าอายแล้วอยากไล่ตาย รับไม่ได้จิโกไทยบ้านเดาเดาน้องชอบเกาหลีน้องเลยชอบเกาหลีไปกินกิมจิลืมสมพักเสียนบ้านเฮา แต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอา แต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอา อย่าลืมเด้อผู้สาว ผู้บ่าวบ้านเฮายังคอยเธอ
오빠 귀여워 사랑해요. 오빠 만나서 싶어요. 네네.
สาวจีนไม่ทนอเมริกันดูยังไงก็ไม่เห็นเท่าไร ก็เหมือนเป็นสาวแบงคอกซิตี้ก็สาวราชบุรีเจอสาวสงขลามาเจอสาวสเปนความคมคงไม่หนีเท่าไร
โอ้ย
สาวสวยใสเป็นสาวไทย Oh no
Action
สวัสดีครับแบงค์ครับ
เจี๊ยบครับ
วันนี้เราพบกับ รายการ
Action
สวัสดีครับ แบงค์ครับ
เจี๊ยบครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเจี๊ยบ
ที่โรงเรียนกระ
เกี่ยวกับเกาหลี
สอง action
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการเกาหลีซารังเฮโย
บอกว่าอย่าเยิน
สาวเกาหลีไม่ดีแต่คุยกับเขาไม่รู้เรื่องสักที Oh no Oh no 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 สาวไทยยิ่งดูเท่าไรยิ่งเร้าใจก็รู้กันอยู่ Better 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 ก็รู้อยู่ you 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 Everybody say Thai girl I wanna kiss you baby แค่เธอ say na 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 Say no จะพร้อมยอมทำทุกอย่าง